เมนูอาหารบ้านๆนึ่งปลานิลเพื่อนๆยายเนยจะใช้เฉพาะเนื้อปลานะคะ ในวิดีโอเล็กๆคือข้าวเหนียวที่ยายเนยนึ่งนะคะ นึ่งไว้กินกับนึ่งปลานี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะยายเนยจะใช้ผักที่ตัวเองปลูกทั้งหมดนะคะมะเขือพัมคินแล้วก็พริกนะคะตะไคร้ปลูกเองทั้งหมดแต่ว่ายายเนยแช่แข็งไว้กินไว้ใช้นะคะประโยชน์ของการแช่แข็งเราก็คือได้มีอาหารไว้รับประทานนานๆนะคะเพื่อนๆเนาะยายเนยใช้ปลานิลใช้เนื้อปลาอย่างเดียวนะคะหมักไว้แล้วนะคะหมักด้วยกระเทียมเนาะหมักไว้สักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วเนาะข้าวเหนียวก็พร้อมนะคะอันน้ำพริกก็พร้อมในวิดีโอเล็กๆคือตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วพริกที่ยายเนยนึ่งนั่นแหละค่ะเนาะเอามาทำเป็นวิดีโอเล็กๆให้เพื่อนได้ชมกันนะคะเพื่อนๆเนาะอืมยายเนยก็ตักกระเทียมที่หมักปลานั้นใส่ไปให้หมดเลยนะคะเสียดายเนาะจะได้หอมๆประมาณนั้นเนาะ การที่เรา กินปลาเป็นประจำก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะปลาเป็นอาหารที่กินง่ายย่อยง่ายและไขมันน้อยนะเพื่อนๆเพื่อนท่านใดที่ต้องการกินเมนูแบบคลีนอย่างเงี้ยคือนึ่งปลานี่แหละเป็นเมนูที่แบบ คลีนที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆคลีนที่สุดแล้วคือนึ่งปลานะคะผักทุกอย่างก็ไม่มีไขมันนะคะคือนึ่งไปเลยเนาะอันนี้ก็คือมะระของยายเนยที่แช่แข็งไว้กินนะคะเพื่อนๆผักทุกอย่างคือยายเนยแช่แข็งไว้หมดเลยได้เวลาออกมากินแล้วเนาะแล้วยายเนยก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะหอมหัวใหญ่ก็จะมีรสหวานเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะอร่อยเพื่อนๆอร่อยมากนะคะเพื่อนๆเวลาอ่าเราตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะข้าวเหนียวเนาะคำใหญ่ๆเนาะจิ้มเข้าไปเลยแต่ว่ายายเนยไม่ได้กินให้ดูนะคือเล่าสู่ฟังเนาะเนี่ยข้าวเหนียวก็นึ่งนึ่งนึ่งพร้อมกันกับไอ้นึ่งปลาเลยนะคะอืมก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆชมเนาะข้าวเหนียวก็เป็นอะไรที่อุ้ยอร่อยถูกใจของคนอีสานเนาะข้าวเหนียวก็เป็นอาหารของคนไทยเนาะอืมเป็นข้าวภาษาอังกฤษคือ sticky rice เนาะ sticky rice อืมภาษาอีสานก็ข้าวเหนียวหรือข้าวเหนียวนั่นแหละเนาะเพื่อนๆเนาะข้าวเหนียวกินกับอะไรก็อร่อยโดยเฉพาะกินกับนึ่งปลาแล้วก็น้ำพริกที่เราตำเองเนี่ยโอ้โหเนี่ยสุกแล้วเพื่อนๆสุกแล้วนึ่งปลาสุกแล้วนะคะผักทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วนิ่มไปหมดแล้วพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะอืมใครหิวบ้างโอ้ยายเนยน้ำลายไหล <laughs> มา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 กินด้วยกันเพื่อนๆเนาะมะเขือก็สุกแล้วเห็นไหมนิ่มๆเห็นไหมหอมหัวใหญ่ก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้วอุ้ยเดี๋ยวอีกสักพักเราไปรับประทานกันเลยเราไปกินกันเลยพร้อมเสิร์ฟ pumpkin นี่ก็หวานมากเพื่อนๆหวานหวานจริงๆอ่า pumpkin อันนี้เป็นอ่า pumpkin แบบหวานนะคะเพื่อนๆนะอืม pumpkin อย่าพูดภาษาไทยใส่ในคลิปนะเพื่อนๆอย่าพูดภาษาไทยนะ <laughs> ตอนนี้สุกแล้วโอ๊ยขอโทษเอ่อช่วงนี้วิดีโอจะมัวๆนิดนึงเพราะว่าไอ้น้ำขึ้นมาโดนกล้องนะคะเพื่อนๆเนาะอืมเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพร้อมรับประทานกันแล้วอันเนี้ยสุกแล้วพร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆยายเนยตักใส่จานพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนยายเนยนะคะขอบคุณค่ะ